สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้นะคะ หมอน้ำจะมาบอก สี่ วิธีนะคะ ในการใช้สมองเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะคะ การใส่ใจเนาะ การใส่ใจหรือว่าการโฟกัส เมื่อเราใส่ใจสิ่งใดโฟกัสสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นจะขยายผล มันเท่ากับเรากำลังเชื้อเชิญสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นเราต้อง สังเกตดูว่าทุกวันนี้เราใส่ใจเรื่องอะไร เราให้อาหารกับเรื่องอะไร เราฟีดเรื่องอะไร เรากำลังทำให้เรื่องอะไรมันโต เรา เรากำลังทำอะไร เรากำลังใส่ใจเรื่องอะไร หรือโฟกัสเรื่องอะไรที่มันขยายผล นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ย โฟกัสแต่สิ่งที่เราต้องการเท่านั้น สิ่งที่เราไม่ต้องการไม่ต้องไปให้อาหารมันเลย อันนี้ก็พูดบ่อยนะคะ ฉะนั้นเราจะมาฝึกนะคะ ฝึกแบบนี้ ให้เราฝึกนิสัยแบบนี้นะคะ เป็นเวลา สามสิบ วันต่อเนื่อง แล้วคุณจะพบว่าชีวิตคุณจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลง เอ่อ สิ่งที่ต้องห้ามทำเลยนะคะ คือเช้าขึ้นมาปุ๊บ หยิบมือถือ เช็ค แอปดำ แอปฟ้า แอป แดง แอปเขียว แอปชมพู เช็คทุกแอปใครเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ เลิกเลย นิสัยนี้เลิกเลย เพราะว่าถ้าการที่คุณเช้ามาปุ๊บ นะคะ หนึ่งชั่วโมงแรกหลังจากการตื่นนอนแล้วคุณเช็คข่าวสารเรื่องของคนอื่นหมดเลยที่มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเลย ไม่เป็นการพัฒนาร่างกายจิตใจจิตวิญญาณตัวคุณเลยนะ ชีวิตทั้งชีวิตนะและชีวิตในวันทั้งวันอ่ะ มันจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเลย มันจะไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการเลย คุณเริ่มต้นวันแรกอ่ะด้วย ด้วย ด้วยวิธีการไหน ด้วยเรื่องใดนะคะ มันจะเป็นแบบนั้นทั้งวัน อืม ชั่วโมงแรกหลังการตื่นนอนเนี่ย เรามีอารมณ์ภาวะอารมณ์แบบไหน มันจะเป็นแบบนั้นทั้งวัน ถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วคุณไปเผลอไปเสพข่าวลบข่าวดราม่าปุ๊บ คุณก็จะรู้สึกแบบหดหู่ ซึมเศร้า ผิดหวัง รู้สึกแบบใจเสีย เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นกับตัว ความคิดคุณอาจจะลากพาคุณไปแบบยาวไกลกว่าที่คุณจะประมาณได้เลย เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะ ในหนึ่งชั่วโมงแรกของการตื่นนอน เพราะว่าอะไรมันเป็นช่วงการตื่นนอน มันเป็นช่วงที่ภาวะจิตใต้สำนึกเนี่ยเขากำลังแบบ ทำงานทำงานอยู่ มันในภาวะสลึมสลือของตัวคุณนะที่มันตื่นนอนน่ะ ไม่ใช่คว้ามือถือปุ๊บเนี่ย คุณรับอะไรเข้าไปเต็มๆนะคะ แล้วส่วนมากมันก็เราสะสมเรื่องนี้เป็นเวลานาน การจะเคลียร์ออกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหยุดการกระทำเหล่านี้นะคะ แล้วหันมาทำสิ่งนี้แทนหนึ่ง ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำให้ร่างกาย เพราะทั้งคืนเราไม่ได้ร่างกายเราไม่ได้รับน้ำไป ก็ดื่มน้ำ สองแก้ว สามแก้วดื่มไปเลยนะคะ สองนะคะ สองก็คือให้เราเนี่ยออกกำลังกาย เออออกกำลังกายจะเป็นวิธีการใดก็ได้จะเดินจะวิ่ง จะเวทจะ cardio แต่ส่วนหมอน้ำทำโยคะในช่วงเช้าช่วงเย็นหมอน้ำจะ weight กับ cardio นะช่วงเช้าหมอน้ำจะทำโยคะเลือกที่จะทำโยคะมากกว่าเป็นการแบบร่างกายเราแบบนอนทั้งคืนใช่ป่ะเช้าเช้ามาก็เออให้เขายืดเขาเหยียดและการทำโยคะเนี่ยเป็นการทำสมาธิรูปแบบหนึ่งด้วย นะเป็นการแบบฝึกกายฝึกใจฝึกจิตไปพร้อมๆกันเลยนะคะจริงๆแล้วก็แต่ก็แล้วแต่ที่เราจะชอบนะจะชอบว่ายน้ำจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นการ exercise ที่เป็นการแบบเคลื่อนไหวร่างกายมันเป็นการเขาเรียกว่า boost energy ทางด้านร่างกายเนาะแล้วสามนะคะให้ทำสมาธิ ทำสมาธิ สิบถึงสิบห้า นาที เนาะพอแล้วเพื่อให้ร่างกายเราเอ่อคุ้นชินนะคะกับการผ่อนคลายเพื่อให้ระบบประสาทอัตโนมัติที่ชื่อว่าพาราซิมพาเทติกเขาอยู่ในภาวะผ่อนคลายเนอะไม่ใช่อยู่ในภาวะความเครียดอยู่ตลอดเวลา เนอะคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาเนาะ สี่ก็คือให้เราแบบฝึก gratitude ก็คือฝึกสำนึกขอบคุณฝึกที่จะขอบคุณทุกอย่างบนโลกนี้สี่ step นี้นะคะ หนึ่งดื่มน้ำสองออกกำลังกายสามทำสมาธิสี่ขอบคุณ ซึ่งสี่วิธีนี้หมอน้ำทำทุกวันนะทำเป็นเวลาหลายปีแล้วด้วย และชีวิตค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมากๆนะคะทั้งด้านร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณนะนี้ก็เลยเอามาแชร์ ข้อสอง ทรัพยากรเนี่ยที่มีคุณค่ามากที่สุดก็คือพลังใจเพราะถ้าเราขาดพลังใจนะคะ ชีวิตมันจะแบบมัน มัน พอมันไม่มีใจที่จะทำอะไรอ่ะมันมันจะห่อเหี่ยวมันจะแบบมันจะไม่อยากทำอะไรเพราะนั้น เอ่อสมองนะคะสมองใช้สมองของเราเนาะเพื่อให้เขาแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเติมเขาเรียกว่าเพิ่มรอยหยักในสมองใหม่บางคนเพิ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรรอยใหม่หรือว่าแบบทักษะใหม่ให้กับสมองของเราฝึกใหม่เรื่องใหม่ๆทางใหม่ๆให้กับสมองของเราหนึ่งสมองพลังใจความมุ่งมั่นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ย เอ่อไปดึงดูดนะคะความมั่งคั่งความสำเร็จเข้ามานะคะสมองพลังใจความมุ่งมั่นที่เราแบบพยายามที่จะสรรสร้างให้กับตัวเราใหม่ให้กับตัวเราเองเนี่ยมันจะไปดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตเราได้นะคะแล้วหยุดเล่าเรื่องที่ไม่ดีในอดีต เล่าเรื่องที่เราผิดพลาดหยุดเล่าหยุดพูด หยุดให้อาหาร ถ้าไม่คุณไม่ชอบอะไรคุณไม่ต้องพูดถึงมันเลย เออเราจะพูดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้น สิ่งที่เราแบบไม่เอาแล้วอ่ะไม่ต้องพูดถึงมันเลยไม่ต้องเล่าให้ใครฟังทั้งสิ้นเรื่องของสุขภาพ เออสุขภาพเป็นยังไงบ้างเออตอนนั้นฉันป่วยมันอะอะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังจะไปสร้างสารเคมีในเวลาที่คุณพูดถึงนะสมองคุณพูดถึงคุณก็จะเล่าย้อนไปในอดีตแล้วคุณก็จะเล่านู่นเล่านี่แล้วคุณก็ไปดึงนะคะเหตุการณ์ในอดีตชุดเหตุการณ์ในอดีตความรู้สึกในอดีตและสารเคมีในสมองก็หลั่งเหมือนเดิมทำให้ร่างกายคุณได้รับ อะไรแบบนั้นแล้วคุณก็จะป่วยเป็นโรคนั้นๆอยู่ตลอด สมมุติว่าถ้าวันนี้คุณอยากได้รถคันใหม่อยากได้บ้านอยากได้อะไรก็ตามแต่ให้คุณพูด ถึงสิ่งที่คุณอยากได้ไอ้สิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยทำไมคุณถึงอยากได้แต่ไม่ใช่บอกว่าฉันอยากได้รถคันใหม่เพราะรถคันเก่าอ่ะมันซ่อมบ่อยเพราะรถคันเก่าอันนี้ไม่ใช่เหตุผลที่คุณอยากได้รถคันใหม่นึกออกไหม คุณอยากได้รถคันใหม่เพราะอะไร เอออะไรคือเหตุผล แต่เหตุผลของคุณคือมันเพราะรถคันเก่ามันเก่ามันไม่ใช่ไงฉันอยากได้รถคันใหม่เพราะรถคันเก่ามันเก่าเพราะรถคันเก่ามันเริ่มซ่อมแล้วเพราะรถคันเก่าตรงนั้นมันผุเพราะรถคัน อันนี้มันไม่ใช่เหตุผลและถ้ายิ่งคุณไปขยายเรื่องเก่าๆอ่ะเรื่องเก่าๆนะมันก็จะขยายอ่ะคุณก็ไม่มีวันที่จะได้คันใหม่ เพราะคุณไปใส่ใจกับสิ่งเก่า นึกออกไหมคะ ข้อสาม everything is energy ทุกอย่างบนโลกนี้คือพลังงาน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบขับเคลื่อนนะคะชีวิตคุณในแบบที่คุณถ้าคุณต้องการทรงพลังเนาะคุณต้องเปลี่ยนไปด้วยพลังกายพลังใจและพลังจิตพลังกายก็คือได้จากการออกกำลังกาย พลังใจเท่าเอ่อก็คุณก็ฝึกที่จะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วฟังเสียงภายในตัวคุณว่าคุณต้องการอะไร เออใช้ใจใช้หัวใจในการสัมผัสสิ่งต่างๆเนาะก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันเนาะกลับมาใช้ประสาทสัมผัสเวลากินก็ให้อยู่กับรสอาหารฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันเนาะแล้วก็สร้างพลังใจให้กับตัวคุณเองเนาะพลังใจไม่มีใครให้ใครได้ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังกายพลังใจพลังจิตคุณต้องสร้างมันด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครหยิบยื่นให้นะคะพลังจิตก็คือคุณก็สามารถที่จะ ฝึกได้จากการทำสมาธิคุณก็จะมีพลังจิตที่แก่กล้าขึ้น เนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้อสี่นะคะข้อสี่ ระวังทุกคำพูดที่ออกจากปากเพราะคำพูดติดปากนะคะมันคือความเชื่อพื้นฐานที่คุณมี ของชีวิตเพราะฉะนั้นไอ้คำพูดที่คุณจะพูดในแต่ละวันเนี่ยพูดด้วยความเพราะความความการที่มันจะเกิดเป็นคำพูดได้เนี่ยมันต้องเป็นความเชื่อนะคะในระดับจิตใต้สำนึกมาแล้วคุณถึงได้พูดเช่นบางคนพูดบ่อยเลยเฮ้ยฉันเป็นคนมั่งคั่งเฮ้ยฉันเป็นคนโชคดีวันนั้นเนี่ยจะติดคำพูดว่า ฉันนั้นเป็นคนโชคดีเออโชคโชคดีโชคดีโชคดีแล้วก็อีกคำหนึ่งที่หมอน้ำจะพูดบ่อยก็คือไม่มีอะไรอะที่ทำไม่ได้ สำเร็จทุกเรื่อง อะไรประมาณนี้หมอน้ำจะจะเป็นแบบ จะมีนิสัยเนี้ยก็เพิ่งมาสังเกตนะว่าเออเราเราเรามักจะพูดว่าไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่สำเร็จไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้หรอก เออ ประมาณนี้คือมันก็เลยกลายเป็นคำพูดติดปาก เพราะฉะนั้นคำพูดติดปากนะคะ ฝึกให้ดีว่าคุณอยากเป็นแบบไหนคุณต้องฝึกพูดแบบนั้นกับตัวเองให้ติดปาก และนี่คือสี่วิธีการนะคะ ที่จะใช้สมองนะคะ ที่จะเทรนสมองเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาให้กับชีวิตคุณ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ